นี่เรามาเก็บเชอรี่ค่ะ
The white the flag, and then you should see
เก็บเชอรี่
back in the orchard, a blue tent. Just head over there.
None Better Farms ว้าว นั่นคือสวนเชอรี่เยอะแยะเลย
You might pick up trash this morning. Just do the first, do around the stand in the first two rows. You got it.
โอเค มาเก็บเชอรี่ที่สวนเชอรี่ แต่ต้นพวกนี้ไม่เห็นมีลูกเลย ต้องเข้าไปข้างใน
You told you I was faster. I'm not racing. I let you faster.
ได้เยอะหรือยัง อย่าลืมกินมั่ง ซื้อกลับบ้านด้วยแต่ว่ากินให้อิ่มก่อน <laughs> กินให้อิ่มก่อน นี่ต้นนี้ก็สวย
ลูกมันอย่างนี้แต่มันไม่ขี้เหร่
ไม่คิดเลย คือมันยังไม่ดำสนิทเพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มอ่าฤดูกาลของมันเพิ่งเริ่ม season แต่ว่ามันหวานแล้วอะ มันหวานแล้วอะ ลูกมันแดงไม่แดงก่ำแต่ว่าก็หวานแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอ <laughs> ว้าว เยอะแยะเลย โอ้ เยอะแยะเลย ช่อใหญ่ๆ แต่เราเลือกลูกดำๆ ลูกเข้มๆ ใหญ่ๆ หวานค่ะ อืม หวานอร่อย เก็บกินเลย อืม ช่อนี้น่าจะดีกว่า เอาลูกใหญ่ๆ สีเข้มๆ หวานกรอบ เดี๋ยว เรามีโอกาสเลือกต้องเลือกให้อร่อย ลูกโตๆดำๆหน่อย เข้มๆ นี่ลูกยังเล็กไม่เอา โอ้ เรา เรามีสิทธิ์เลือก ไม่หวานเราไม่กิน <laughs> ยิง โอ้ นั่นก็พวงเยอะ นี่คุณตาท่าทางเก็บเพลินเลย
แต่เราเลือกลูกใหญ่ไง ที่หลบหลบซ่อนๆเนี่ยลูกใหญ่ดี
หลบหลบซ่อนซ่อนลูกใหญ่ โอเคพอกัน เชอรี่ อารามแดงอาราม
ที่ไปเห็นนะดำเนี่ย
เดี๋ยวเรากลับไปตรงนั้นก็ได้ แต่นี่เอาที่เก็บง่ายๆก่อน โอ้ เชอรี่ค่ะ นี่ลูกยังไม่โตมากไม่เป็นไร เราเก็บที่ลูกโตๆ
Yes. Yes.
นี่
So
อันนี้ น่าจะเจ๋ง อืม หวาน มันยัง ยังโตไม่หมด ลูกเล็กมั่ง ลูกใหญ่มั่ง นี่ต้นเตี้ยๆไอ้กิ่งเตี้ยๆนี่ก็มี โอ้ กิ่งนั้น โอ้ ใหญ่เลย โอ้ โอ้ อ่า ลูกเชอรี่ ลูกเชอรี่
Just don't get the white ones, just get the
นี่ นี่ ลูกเชอรี่ นี่ กิ่งนี้ห้อยเลย นี่ ขอชิมสักหน่อย ต้องเอาลูกสีเข้มๆ โอ้ นี่ห้อยมาตรงนี้เลย นี่ อืม ใช้ได้ ใช้ได้ โอ้ นี่ ว้าว อืม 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 ลูกโตใช้ได้ อืม อืม หยิบชิมเลย อืม เราลูกโตเอาลูกโตๆสีเข้มๆนี่หวานเลยค่ะ อืม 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 เป็นพวงเลย อืม ต้นนี้เล็กแต่ดก ดกมาก ดกมากต้นนี้ บางบางต้นก็ยังไม่เป็นลูก หรือไม่เป็นเลย นี่ต้นนั้นก็ดก Is it good?
โอ้โห เก็บได้กันเยอะมากเลยนี่ ไอ้ที่เราเก็บอยู่ไหน
มันมีดำๆอยู่ต้นอันหนึ่งต้นฝั่งตรงนู้นแต่ยังไปไม่ถึงมันสูง
ดีที่เอารถเข็นมาเด็กมันร้อน
มันก็มีเหนื่อยมั่งแหละ
มันซ่อนอย่างเงี้ยเนี่ยใหญ่ดี
อันนี้มันสีอ่อนนี่มั่งพัน
แล้วร้อนมากเลยแขวนเสื้อไว้ก่อน
ส่วนนี้เขาเก็บกันไปหมดแล้ว เขาบอกว่าเนี่ยเหลืออีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์หนึ่งก็เลิกแล้ว เพราะว่าเก็บไปจวนจะหมดละ โอ้นี่ นึกว่ามันยังไม่เป็นลูกเปล่า เก็บไปหมดแล้ว อย่านึกว่ายังไม่ได้เก็บนะ